อ่ะไป อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ในการไลฟ์สดอยู่นะคะ แล้วดูซิว่าน้องๆจะตอบเราได้ไหมนะคะ อิ่มอุ่นสวัสดีนะพัสนันนะคะ ตอนนี้มากันคุณนาฝาข้างมาก เพราะว่าพวกพี่ได้ดำเนินการโทรตามพวกเราไปแล้วนะคะ เรียบร้อยนะ อ่ะโอเค พี่จะคุยเรื่องความแตกต่าง ระหว่าง every กับ all นะคะ ซึ่งวันนี้กระดาษมีเส้นด้วยค่ะ ตกใจมาก นะ every กับ all ค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เราได้คุยกันละว่าในกรณีเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้แบบเนี่ยอย่างเงี้ย every ทำไมพี่ต้องเขียนตัวใหญ่เนาะพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะอ่ะเขียนตัวเล็กก็ได้นะ เนี่ยนะคะ คือถ้ามันเป็นอย่างนี้ค่ะ every day กับ all day ตรงเนี้ยหนูจะชัดเจนมากเลยว่า every day เนี่ยมันคือทุกวัน ถูกปะมันเป็นการพูดถึงเรื่องของความถี่ ความถี่ภาษาอังกฤษคืออะไรอะคำว่า free อะไร free อะไร ใครได้บ้างมาจากวิชาวิทยาศาสตร์อะ
ฟรีเควนซี่
สุดยอด
Frequent
frequency ค่า F คือค่าความถี่ ใช่ไหม
Frequency
ฟรีเควนซี่
ตายแล้วทำเสียงเหมือนผีเลยลูก เดี๋ยวก่อน all day คืออะไร all day คือทั้ง
ไทยแล้วก็
วัน ทั้งวันเนี่ยมันจะเป็นเชิงการบอกแบบระยะเวลา ถูกปะว่าแบบทั้งวันระยะเวลาภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ ดูอะไรดูอะไรดูอะไร ดู ดู
ดู
ดูไม่ใช่ดูเรียนแน่นอนดูอะไร duration เนี่ยอาจจะเป็นคำศัพท์ใหม่ของใครหลายคน duration แปลว่าระยะเวลาค่ะ duration อ่ะจดเลยค่ะว่านี่คือระยะเวลาค่ะนะคะ อันบนค่ะนึกถึงค่า F ค่ะ ค่า F คือค่าความถี่ค่ะ ให้จำอย่างนี้ค่ะ
ดียู
นะคะ
อีอาร์
แล้วอันข้างล่างค่ะ คือเป็นอะไรคะ เป็นอะไร เป็นระยะ
เวลา
เวลาว่าแบบมันทั้งวัน ถ้าใครจำไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยให้จำคำว่าดูรา ซึ่งมันไม่ได้เป็นญาติกับโดราเอมอนนะ แต่ให้นึกถึงถ่านยี่ห้อหนึ่งถ่านถ่าน รู้จักถ่านใช่ไหมคะ
ผ่านสาย
ถ่านที่เราเอามาใส่นะคะ ไม่ใช่ถ่านสีดำๆ ถ่านยี่ห้ออะไรอะถ่านดูราอะไรอะ
ดูราเซล
เคยได้ยินไหม
ไม่เคย
ถ่านยี่ห้ออะไร
เรือ
พาราโซนิก
พานาโซ
ดูลาเซล
ดูลา
นิกดีมาก
ครับดู ดูลาเซล
ดูลาเซล พ่อบอกแน่นอนดูลาเซล <laughs> รู้จักถ่านดูลาเซลว่า เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมฉันยังรู้จักเลย
พ่อผมบอกครับ
ใครบอกพ่อบอกว่า
พ่อใจครับ
ว่าแล้วโอ๊ยตายแล้วพี่อยู่ใน generation เดียวกับพ่อหนูเลยแล้ว <laughs> ดูราเซลถ่านดูราเซลใช่ เขาจะโฆษณาว่าถ่านดูราเซลอะดูราเซลคือถ่านที่เขาจะโฆษณาว่ามันใช้ได้นาน ดังนั้นจำไว้เลยว่า เนี่ยไอ้คำว่าดูราเนี่ย duration เนี่ยมันเกี่ยวกับระยะเวลา เออ ประมาณนั้นเด็กๆนะคะอ่ะทีนี้ค่ะมาถึง point ที่มันออกข้อสอบค่ะ พี่โน้ตเลยนะคะทุกคนอ่ะตอนนี้ใครเบื่อๆไปกดไลค์กด love กดแชร์ได้นะคะ ก็คือว่า point ของ every กับ all นะคะ ที่ข้อสอบออกเนี่ย มันจะไปพูดถึงจำนวน โดยตัวมันเองมันจะแปลว่าทั้งหมด ความหมายมันคือทั้งหมดเหมือนกันนะคะลูก แต่ความแตกต่างของมันคืออะไร ตัวนี้มันแปลว่าทั้งหมด อ่ะ ทั้งหมด ความแตกต่างดูตรงไหน จำเลยว่า every จะบวกกับนามที่เป็น พอเวลาเราพูดคำนามปุ๊บอะสิ่งที่หนูต้องคำนึงถึงคืออะไรลูก พอเวลาเราพูดคำนามนะ
เอกพจน์กับพหูพจน์ค่ะ
เลิศมาก ทีนี้นิวตรอน เอกพจน์พหูพจน์ every ใช้กับเอกหรือพหู
เอกค่ะ
ดีมาก อันนี้เคยรู้ยัง ความแตกต่าง หรืออันนี้เป็นความรู้ใหม่ถามก่อน
ความรู้ใหม่ค่ะ
อ่า ดีมากจำไว้นะคะ ถามว่าอันนี้จะออกข้อสอบใน part ไหน จะออกข้อสอบใน part error check หลักๆเลยเจอ error check นะคะ ก็คือสี่ข้อข้อไหนผิด พอเจอ every กับ all ให้ตั้งข้อสังเกตเลย กับอีกอันนึงออกข้อสอบให้เติมคำในช่องว่าง เขาก็จะมีคำที่เป็นเอกพจน์พหูพจน์ล่อหนูไว้ เข้าใจไหมอ่า ประมาณนี้ค่ะนะคะ ซึ่งสมมตินะคะ ถ้าพี่บอกว่าเด็กค่ะ เด็กค่ะ เด็กค่ะ เด็กทุกคนค่ะ พี่จะพูดว่า every อะไรคะ every เด็กอะค่ะ เด็กภาษาอังกฤษว่าอะไรคะอ่ะช่วยหน่อยค่ะ พี พี ปังปอนค่ะ
Children
จ่ายครับ
ชายดีมากค่ะ ไอเนี้ยต้องเติมชายนะคะ เพราะว่าอะไรคะ พี่บอกแล้วมันเป็นอะไร อะไรพจน์คะ
เอก
เออ เอกพจน์ค่ะ ทีนี้ถ้าเราใส่คำว่า all เราใส่ all ชายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่
all
ไม่ได้
ได้
children ต้องเป็น all children
ค่ะ ต้องเป็นอะไรคะ
ต้องเป็น all children
ออน เ
all all children
ต้องเป็นอะไรคะ
ออน
all children
อ๋อ นึกว่าเป็นไนโตรเจนไม่เอานะคะ
ออกซิเจน
อ่ะ
เป็น
ครู
ออกซิเจน ไม่เอาค่ะ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็ไม่เอาค่ะทุกคน ต้องเป็น children นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วทุกคนห้ามใช้เติม s มานะคะ นี่คือ point ง่ายๆ พี่ย้ำนะคะ ออกข้อสอบใน part error check นะคะ ออกข้อสอบในจดไป ออกข้อสอบใน error check ออกข้อสอบ error นะคะสี่ข้อข้อไหนผิดค่ะ เจอ every กับ all ส่องมองขวา หน้าหันสะบัดไปทางขวาแล้วดูทันทีว่านามตรงไหมเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ และอะไรอีกตัวหนึ่งก็คือ ดูเรื่องของเอ่อ cloze test ค่ะ cloze test คือข้อสอบประเภทไหนเติมคำในช่องว่าง การเติมคำในช่องว่างเขาก็จะเล่นเรื่องของความหมายแล้วก็เรื่องของ grammar ได้ด้วย โอเคไหมอ่าเนี่ยก็จะประมาณนี้นะสำหรับข้อสอบเนาะแล้วก็อื่นๆค่ะเดี๋ยวพี่ขอดู point อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่หนูควรจะได้ไปสำหรับณจุดนี้ คือการใช้คำว่า spend ค่ะที่รัก spend ค่ะ อันนี้พูดแบบมหากาพย์อ่ะทุกคนในนี้จดเสร็จเปล่า
เสร็จแล้ว
อ่ะไปกดไลค์กด love กดแชร์ได้นะคะ ไปรายงานตัวบอกแม่ครับ ผมมาเรียนออนไลน์แล้วครับ อะไรอย่างเงี้ย เออ บอกได้ น้องนาวตื่นอยู่ไหมลูก อ่ะจดจดไปจดไปจดเสร็จไหมคะ
เสร็จ
เสียงใคร อ่า ต่อมานะคะคำว่า spend ค่ะจำไว้เลยนะคำนี้ออกเยอะมาก เยอะแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะคือคือไปสอนที่ไหนก็ต้องแบบพอเจอ spend ปุ๊บมันก็ต้องออกตรงเนี้ยในเป็นเขาเรียกว่าข้อสอบที่แบบฮิตอมตะนิรันดร์กาลยิ่งกว่าเพลงของพี่เบิร์ดอีกอะเออโอเคปะคะทีนี้หนูนั่งดูค่ะ spend แปลว่าอะไรก่อนอะเริ่มต้นเลยกับชีวิตตรงนี้ว่า spend แปลว่าอะไร
ใช้
ดีมากใช้อะไรใช้อะไร
ใช้จ่าย
เออดีมากใช้จ่ายใช้เงินกับใช้เวลาใช่ไหมขออ่ะอันนี้คือ basic นะต้องรู้ความหมายก่อนเพราะถ้าไม่รู้ความหมายไม่รู้จะเรียนไปทำไมทีนี้หนูต้องมารู้กริยาสามช่องของ spend spend อะไรคะ
เปลี่ยนดีเป็นทีค่ะ
ลด spend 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 นะคะอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่จะตัดจากไลฟ์สดแล้วนะคะทุกคนก็มาเรียนกันในห้องซูมเหมือนเดิมอ่ะทุกคนอยากให้สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดี
เย
สวัสดี
้
เย้ดีใจจังเลยที่เราได้เรียนออนไลน์
เออ เย่ไม่อยากเรียน
ถามก่อนถ้าให้โหวตอยากเรียนออนไลน์หรือเรียนที่โรงเรียน
ไม่เรียนสักที
ขอบคุณมาก <laughs> เรามีถ้าเรามีเด็กที่ไม่เรียนสักที่ประเทศชาติเราจะเจริญแน่นอนนะคะทุกคนอ่ะ
ตอนมันกำลังจะเจริญมาตั้งแต่ชาติไหนล่ะ
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
ประเทศเราเนี่ย
ประเทศเราทำไมคะ
มันมันบอกมันเป็นประเทศกำลังเจริญมาตั้งแต่แม่ผมยังเป็นเด็กๆแล้ว
โอ้โหนี่คือวิสัยทัศน์ของน้องอีดพี่ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นนะอ่าตอนนี้มีการออกอากาศไลฟ์สดอยู่นะคะน้องอีดสิ่งที่พูดไปหนูมีอะไรจะวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์นี่ต้องเก็บไว้ในใจก่อนนะทุกคนอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวพี่จะตัดจากไลฟ์สดแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องของ spend นะคะที่แบบเออต้องเอาอะเดี๋ยวหาปุ่มก่อนนะอ่าโอเคตัดละไลฟ์สดบ๊ายบายนะคะทางบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะจ๊ะ